ฝีมือลาบเป็ดถึงว่า
ชูรสคือบ่ใส่สูตรนี่สูตรชูรสบ่ใส่
อันนี้สูตรบ่ใส่ชูรสผมก็บ่เคยได้ยินเด้อบ่เคยพ้อดอกบ้านเฮาบ่ใส่ชูรส
แต่ว่าชิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่นะ
บ้านผมบ่ใส่แตะมาเขาเด้เอาพี่น้องครับนี่สูตรชาววังครับผม
ลาบเป็ด ลาบเป็ดลาบเป็ดสูตรชาววัง
ผงชูรสบ่ใส่
บ่สูตรชาววังครับ
รสรสดีบ่ใส่
บ่
สูตรชาววัง
วังไม่แดงครับ
วังไม่แดง สูตรวังไม่แดงครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ลุยกับเอาเต็มที่เลยมื้อนี้
หักเลยเฮ็ด
มากเลย
ประตูใครอยู่ประสบความสำเร็จในการเฮ็ดน้ำพุ
นะครับ
ได้ครบพักมาเนี่ย
ยังไง
ฉลอง
มึงก็บ่เอาไป มึงก็ให้ได้ลงหลายแท้หำ
เออ
สวยเรื่อง
เยอะๆมึงเอาเด้อเอามึงเอาไป
สุดอีหลี
กูเห็นมึงเอาอยู่เลยมึง
อืม
หมอมเมาเออหมอมลุงไหนไหน
อืม
ต้มครับ ต้มชูรสก็บ่ใส่ใส่ข่าตะไคร้เกลือเพราะว่าชูรสมันเฮ็ดให้กระดูกเฮ็ดให้กระดูกผุพร่อนก่อนครับ
อ่าถือ
มันก็เฮาบ่ใส่
เอา ครับ
เออ
เอาพี่น้องผู้ใดบ่อยากกินผงชูรสสูตรนี้ครับ ถามมาเลยครับเฮ็ดจังได
แต่ว่าเราต้องใส่ตะไคร้หลายๆ
อืม
เพราะว่ามันแก้ข้าว
ครับครับ
ตะไคร้ครับ ใบไผ่ดูไทยใบ
อ๋อ
ใบกะเพราครับ
สูตรชาววังเนาะครับเนาะ
ชาววังวังใบแดงครับ ครับ ใบกระเดาเผา
นะครับ
เผาใบกระเดานี่ครับนี่
โอ้
ของแท้เลยนี่
ไปน้องมาแม่
ครบสูตรเลยครบสูตร
ครบสูตรเลยเป็นแต่มันแบบโบเดียวกินเขาเลยครับ
นั่นแหละไปน้อง
อันนี้เป็นสูตรชาววัง
วังไม่แดง
วังใบแดง
สุดแต่สุดแต่สุดแต่สุดชาววังบ่
ชาววังวังใบแดงครับ
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเลย
แค่ไรพี่น้องเอ้ย
รู้ไปใช่ล่ะ
เอา
อาเป็ดอาเป็ดพักกระเดา
เอาอำเอาอันนั้นกวาดออกจากให้นะเรานะเอาเอาใส่อำให้เรานะ
เออไว้
เอาออกลูกเปียจากจานหน่อยไหม
เออ
เออ
เออมาเลย
เออ เอาซ่อนให้เราพร้อม
เออ
อย่าให้มันพลาดแม่อันใดก็ได้คิดเบิ่งได้ไหม
อ่า
เอาหลบก่อนผ่านไหนหลบก่อน
แม่นเลยเนี่ยว่าอะไรว่าอะไร
อืม
แม่นว่าเรามีงานเราก็สิยับให้จากงานอยู่เด้
หลบก่อนผ่านหลบก่อน
อืม
โอ้แซ่บหลาย
บ่บ่บ่ปวดหัวบ่เซานี่ กินแตอนนี้ก็แซ่บแล้วนะแต่แม่นบ่มีบักหนองมันบ่ได้กินแซ่บปานนี้เด้อ
อืมเนาะเป็นไงกันเลยมันสร้างโว้จังเนาะสร้างโว้จังจ้าจังเนาะ
อืม
หนีจากกันไม่ได้ย้อนนี่แหละเนาะ
แม่นมันอยู่ตึ้งภูเขามีมาไล่ขึ้นมา
อืม แม่นหนีไปปานใดก็ไปคุ้มเอาได้เลยนะ
เออสุดสุดสุดดีพี่น้อง
อืม
บ่เผ็ดเป็นไงครับ
กินผิดครับ
ลาบเป็ด
เอาว่าเป็นไงบ่
เอา
ไม่บ่เบีย
อืม
เพื่อนลาบเป็ดเงอ้ำเป็ดเหรอ
นะ นะ
อำหอยให้หอยแซ่บนี่กินเลยไม่ได้พูดเดียวสุดยอด
ครับพี่ยกให้
โอ้ยกินอำเป็ดน้ำพญายบาทเด้อ
ฟังเพลงกับมวล
ง่ายยิ่งออกเลย
บัดนี้เอา
อืมเลยมาตับตา
เออเบิดเท่านั้น
ครับ
โอ้เราทาไปอันมือกล้องยูทูบเลย
ไทยรอดได้เห็นเลยครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
วิถีชีวิตอีสานแซ่บกินแล้วกันเป็น
อืม
กุ้มเป็นก้อนครับเนี่ย
พี่น้องกัน
เอา
ตัวเป็นมาแต่ทางไก่อยู่บ้านครับนี่นะ
ลาบเป็ดสูตรชาววังครับ
ว่างไว้แดง
วังไม่แดง
ไม่พอดอก
เอา
มันสีเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเรากินเบิดมือเลย
จะบาทเนี่ย
เมื่อเนี่ย
จะบาทเนี่ย
อ๋อ
บ่ไหวแล้ว
เอา
ผมผมพ่อกันเนี่ยผมพ่อแล้ว
เขาเรียน
ออกไปหน้าอย่างนี้
เออ
ผมบอกกันหมูไปเรื่อยเลยมันสูงไม่ไว้ไม่ได้ไฟไม่เลย
มันจะไปสุมที่หน้าเด้อ
นี่เจียว
ตัดไม้ไอ้นี่บัดนี้บัดนี้ก็เลยสุ่ม
อ่ะกระเดานี่ผมผมใครเดียวผมผมเนี่ย รำเลย ผมอยู่เชียงใหม่
มาขมนัวน่ะแก้วแก้วขมมีเด้อมื้อเช้านี้เติมเข้าไปได้บีเป็ดเติมไปอีก
เนี่ยเอาอยู่แหมแบบครับนะ
เลยบูที่หรอบัดนี้ใส่เดือดอยู่
แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วจบจบกันอยู่น้องมันบ่แล้วอะ
อืม
ผมเสียงไปนึงบุญไปเอามันใส่ต้มเนาะโอ้ยตาย
จนว่าได้มาลาไม่ล่ะบ่แล้ว
มาแล้ว
อืมเราก็เขา
ก็แค่เพราะว่านั่นแหละ
เราก็เขาว่าเนี่ย
เนาะ
ว่าสูตรบ่ใส่ผงชูรส
บ่ใส่บ่ใส่ครับบ่ใส่บ่ใส่
อืม
มันเป็นไปได้จั่งใดอ๋อ
แน่นอนบ่
รสดีให้ใส่ไว้รสดีมันเข้า
บ่ บ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่รสดีอ่ะ
อืม
รสดีเข้าใส่ไว้หรอกรสดีใส่ต้มมาอยู่ใส่ลาบบ่ได้ดอกรสดี
ผมบ่รู้คือกัน
ใส่อยู่เวลาท่านนี่นั่นใส่ไปที่หลังเลยใส่ที่ก่อนนะอันนี้มาไทยเดี๋ยวบ่ไทยนะ
พอใส่พกกันนั่นซ้ำจำปูสันน่ะสิ
อืม
ซ้ำตำหงว่าใส่ปลาแดกอะเจ้
นี่มาถ่ายคลิปแล้วมันซ้อนสมูใส่ไปแล้วเลย
บับเลยเดียว
แล้วบ่ใส่ปลาแดกน้ำปลาแดกไว้จนว่า
เป็นเมียก่อน
อืม
พูดไปเฮ็ดน้ำนี่จริงว่าจะ
นี่ฮะมันก็ได้
บ่ได้อีหลีติเลย
โอ้
โอ้ยบ่ใส่ไม่ได้กินได้มาป่ะ
ขาดไม่ได้หรอก ขาดไม่ได้หรอกเออ
เอาบ่ได้ดอกบ่ใส่อยู่ไม่หรอกลุง
เฉลยเลยครับเฉลยใส่อยู่
ใส่อยู่น้อยๆ
บ่ให้ตื่นเต้นเลยหรอกครับ
บ่น้อยแหละครับอ่าจุดนี้คือบ่น้อยเลยแหละบอกตรง
สูตรชาววังแหม
เอามีก็บ่ยิงเขานี่
นี่ก็ค่อยกินค่อยเสียหรอก
คนหนุ่มเนาะ
ไม่เคยกินเหล้ากินยาทั้งหมดหรอกเนี่ย
ๆเว้ย
ไม่ไม่ค่อยกินหมูแต่ว่าหมูใส่
มีดิ
หมูกินแต่ยามเว้น
มีเหรียญแต่ผู้หญิงเหรอมี
หมูใส่คักแต่ว่าหมูใส่คัก
เอาแต่ผู้หญิงเหรอ
เสือผู้หญิงเลยเว้ย
แต่เยอะหมูเนี่ยหมูใส่มันไม่พูดเลย
เอาของเท่าหน่อยสิ
เอ้ามันกลับบ่ติ
กินเหล้าอิ่มแล้วมา
เจ้าคนบอกเมียนะเมียมันแม่
แม่นอยู่แม่นอยู่ประมาณ
เอ้ยอย่ามองไง
มันบอก เนี่ยครับสูงมันมาเฝ้าผมประจำเนี่ยมันมีหมูมันก็มาเลย
พูดเดียวกับมา
เดี๋ยวก็มานอนนี่แหละมาฟออืมมาอยู่เนี่ย
บ่ย่านหยังเบิ่งนี่
ยอดเบิ่ง
ย่านบ่เป็น
ไปที่โฮมไฟไหม
นึกข่าวว่าบางนี่บางนี่ยามขึ้นนะมันมันบ่บ่มันว่าบ่ฮู้ครับบ่ฮู้ย่านบ่คำสิย่านว่านั่นว่าโธ่กูยังไปยามขึ้นนี่ออกไปไสก็บ่ได้น่ะ
ก็ได้รุ่นนี้ออกนะขางหัวเหลี่ยมคนโดยบ้านให้เนาะ
อืม
เอาเนี่ย
ปลายมันแหลมพดเอานี่รุ่นนี้ออบเนาะ
วนมาหาข่อยแล้วมันเป็นยังไงกับข่อยนั่นเลย
ไม่เอาแขนนิดหน่อย
ขางหัวเหลี่ยมคนโดยบ้านได้เนาะ
บ่ได้เมียเป็นเสลา
อืม
อืม
อำ
โอ
เอามามามาเอา
้ยบอกบอก
อำ
เอาเอามากิน
ทำนี่เอามือทำนี่ก็พอแล้วล่ะอำบ่ต้องกันทำนี่ก็เขาก็
แต่ว่าไม่รู้อย่าง
อืม
โอ้ดีใจแล้วล่ะขอให้มีขอให้มีนะยันจะบ่มีนั่นล่ะ
อืมเออจะดึง
อืมหากินต้องกันอยู่กัน
ชอบบ้าง บ้างไม่แดง
จะไปถามว่า
ชาวบ้าน
เพ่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 ฮอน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 
น้องกอก เออชาวบ้างรู้รู้บ่กินพ่อนี่
บ้านฮอนเถอะเนี่ย
อืม
น่ะ
สูชาวบ้างบ้างหัวกอกไป
มาจาก
บางก็กอนี่ดังเด้ดังเด้เนี่ยมันธรรมดาเด้
เต่าไหม
เห็นทั่วโลกเลยกูผมก็เห็นทั่วโลกเลยฮอดอเมริกาหมดแล้วคนเข้าไป
บัง
พิมพ์เข้าไปน่ะ
มันชื่อดีดิชื่อบัง
อืม
แต่ว่าบัดนี้คนบ้านเขาเราคนนั้นบ่ฮู้เนาะ
บังอีหลี อืม
โอ้ไปเอาซื้อเขาเขาเห็นเขาดัง
อืม
เออก็กอกหยังนั้น
อ่า
โม่งจากไหนอะ
อืม
อืม
อันที่อันนี้มีมาตั้งแต่สมัย
บ้านเขา เอาก่อนก่อนบักนั่นอีกอะ
มา มามาจากก่อน
แต่คนบอกมันเกิดพุ่น
อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นที่แหละ
อืม บ่เลียนแบบเขาไงนี่นะ
ดราม่า อืม
ว่าบักลุงพลกำลังดังว่า
ชมพู่ดังสิสั่ง
เดี๋ยวเบิ่งกูเบิ่งข่าวนี่อีกเด้อ
อืม
ดราม่าดราม่า
จังแค่เขาอ่อนน้ำเขา
ไอ้เปียกเงี้ยเตียง
พอแล้วครับ
อืม
โอ้ยกินว่าสั่งอบตพุ่นเนาะ
เอ้ย
มาได้พูดหรอวะอะไร
มันหยุดมันเถอะ
ครับอืม
มาเลยจะเป็นเสาร์อาทิตย์มือมือ
เราที่เรียนต้องมาเลยเฉพาะเมียบ่มาเลย
ครู ครูอีสานเขียวเนี่ยครูเนี่ย
จะมี
วังนี่ตั้งซื้อมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยใดเอ้าตอนนั้นก่อน
บ่แม่นหรอกบ่แม่น แกของแท้
ตั้งบ้าน
ซื้อเนี่ย
อยู่มื้อนี้
สมัยนั้นสร้างบ้านเลย
เจ้าเจ้าเกิดมาจะยินสิไปที
ของแท้อยู่
ผมว่าก็กอกซะไหนเลย
สมัย นามสกุลปัตตาหโยมาเลยมันมาครับ
แกของแท้แกบอกแกของแท้บ่นะ
ไง
อืม
ตั้งบ้านเลยเหรอ
บางคน
มึงอย่ามาให้กูหลายหน่อยมาให้หรอกอืมมึงอย่ามา
เขาตั้งบ้านเลย ตั้งพอ
วังขอนแดง
ให้กู
ครับครูนี่นะ
วังกกอก
เว้ยครับครูเนี่ย
โป่งหน่อยโป่งใหญ่
พวงใหญ่พวงหน่อยพวงใหญ่
อืม
ครูครูที่ว่าอยู่เนี่ย
ผมว่ามึงอย่ามาให้กูหลาย
เป็นผู้เดียวเท่ากัน
มึงกินอำซอยแน่มาเลย
แก้อะไรเรื่อง
เจ้าเรียกมึงกินซอยแน่มา
มันจะแดงกว่า
โอ้ยมักอำเนาะว่าสูดอกแบบนั้น
เนี่ย บัดนี้แล้วหรอกมันจบอยู่
อืม
ใช่อยู่ตอบก่อนใส่ใส่ใส่ต้มหมดย่างครับตอนแล้วแล้วบัดนี้
ไม่อยากเล่นบ่
นี่กระเพาะห้องน้องบ่ได้กินอำที่ดีเลยลาบเป็ดบ่ได้ให้บ่มีได้
ไม่มันเล่าบ่แล้วเลยเหรอ
อืม
คิดบ่คิดฮอดอย่างอื่นหรอก
เนี่ยไงเออบอกงามอย่างโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาให้ไม่ยากครับเดี๋ยวมาให้งามมันมันยองกินดิ
ขอพามหนึ่งครับพาม
มันยองกินดิ
โอ้
เดี๋ยวพอไม่คลิปหนานะครับเด้อผมต้องกอก
อืม
Channel ครับอย่าลืมติดตามนะครับเด้อ
โอ้แซ่บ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 
ครับพี่น้อง
ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
กลับไปมันไปไปอยู่เดี๋ยวมันไปเอาให้ไงเนี่ย
สวัสดีครับ
ผมไม่แซ่บอันนี้ใช่